แบบนี้หรือพระแก้วแบบองค์ปฐมคือเก่า
องค์ปฐมครับ
องค์ปฐมนั่นแหละรักษาไว้ให้ดีเลย การทำให้เห็นนั่นเป็นของง่ายนิดเดียว เพียงแต่ทำความคิดเห็นให้ถูกต้องแล้วเฮ็ดตามเพิ่นโลด แต่ว่าการรักษานี่เป็นของยาก เพราะว่าตาหูจมูกลิ้นกาย มันได้ผ่านสัมผัสสัมพันธ์หลายเรื่องเล่ามันจะนำเอามาคิดโลดดอก แต่คนภาวนาเป็นน่ะ บ่สนใจ เรื่องของเขาสิบ่สนใจเลย นั่นแหละ คือคนเห็นทุกข์ของเจ้าของเอง แล้วก็เห็นโทษของการเกิดแล้วเพิ่นว่าแนวนี้รักษาไว้ให้ดีกูก็รักษาไว้เนี่ย ที่เฮานั่งอยู่เดี๋ยวนี้เฮาก็สามารถจื้อได้เห็นบ่ล่ะ เนี่ยมันจื้อได้มันอ่องลองอยู่นี่เนี่ยอยู่ระหว่างนี่โลดเห็นบ่ล่ะจังซั่นแหละให้รักษาไว้ให้ดีตายมันได้ก็ไปหั่น นั่นก็คือกันรักษาไว้ดีมันได้เสมอกันเห็นบ่ ถ้าศรัทธามันเสมอกันศีลก็เสมอกันจาคะก็เสมอกัน ปัญญาหรือทัศนะความคิดเห็นก็ถูกต้องโดยชอบธรรมก็เสมอกันมันก็ไปนำกัน นั่นแหละถ้าคนมี ความศรัทธาเสมอกันแล้วการปฏิบัติธรรมต่างๆนานามันบ่ขัดกันมันสิได้พร้อมกัน ถ้าผู้ขัดกันแล้วมันบ่พร้อมกันเด้ เบิ่งตาจุ้ยนี่ กับ ทางนี้ตาขัดเห็นบ่ ทางนั้นคันนั้นได้ก่อนกันบ่บาดนี่ผู้นี้มาฆ่า กรรมเห็นว่ากรรมอันเป็นบาปขวางเจ้าของเองเนี่ยบาดนี้ นั่นแหละเบิ่งเอาโลดนี่เขามาพร้อมกันเห็นพร้อมกันเห็นคือกัน อีกต่างหากบ่ได้ผิดต่างกันเลย เอิ้นว่าพวกนี้เขาเสมอกันเห็นบ่ศรัทธาเสมอกัน เว้าให้มันขังแน่ก็ว่าบารมีเสมอกัน มีกำลังใจเสมอกันนั่นเอง เมื่อมีกำลังใจเสมอกันศรัทธาก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันอีกบ่ขัดกันเด่น ปรึกษากันไปว่าเฮานั่นนี่แวะไปเบิ่งจักหน่อยเนาะแล้วพากันเว้ากันแล้วก็มาล่ะ โอ้จะทั้งซั่นทั้งสี่ นั่นแหละเขาก็เลยได้พร้อมกัน นี่แหละสิให้เห็นเลยในระหว่างความต่าง ในระหว่างความต่าง ของผู้ที่ขัดแย้ง กับผู้บ่ขัดแย้งมันต่างกันบ่ล่ะนี่ ให้เห็น บักนานได้สวยเห็นโทษน้อยๆว่ามันธรรมดาเด้ การตำหนิติเตือนคนอื่นหรือว่าการนินทาผู้อื่นแม้นขณะ ปุถุชนคนบ่ฮู้จักที่จักแดนหยังมันก็ยังมีโทษระดับหนึ่งแล้ว บัดนี้การตำหนิติเตือนผู้ เป็นอริยชนหรือว่าผู้สร้างประโยชน์ เพื่อโลกอยากให้โลกถึงความสันติอยากให้โลก ทุกคนในโลกสัตว์ทั้งหลายในโลกถึงนิพพานจังซี่น้อยๆหนึ่งแต่ว่าโทษมาก นี่ธรรมดา มันมากเพราะว่าหยังมันมากเพราะว่าเขาเจ้าจิตใจเขาเจ้ากว้าง เอาเบิดแม้กระทั่งจิ้งหรีดไส้เดือนอยากให้ไปนิพพานเบิดแต่ว่าเจ้าของบ่รู้จักหยังเนี่ยวากไว้วากไว้ กั้นเจ้าของเอง นะขนาดพระพุทธเจ้าเฮา พระพุทธโคดมเฮานี่ สมัยเกิดเป็นนายโชติบาล มีการเมาเหล้าจักหน่อยนั่นแหละ พระพุทธเจ้ากัสสปะนี่ เดินทางออกไป เพื่อเพิ่นสิไปบวชนั่นเอง แต่ผู้นี้เมาเหล้ามาตะทง สวนกันนำทาง นายโชติบาลนี่ถาม ท่านสิไปไสบอกโอ้ สิออกบรรพชาเพื่อแสวงหาสัมมาสัมโพธิญาณ สัมโพธิญาณมันสิมีมาจากไสเว้ยเว้าซ้ำนี่ นั่นแหละขนาดพระพุทธเจ้าก็พระพุทธเจ้าคือกัน6 ปีจังสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้ นี่โทษบ่แม่นน้อยๆเด้ คิดเบิ่งเอาโพธิสัตว์กับโพธิสัตว์ ผู้นี้พระบารมีเต็มแล้วเป็นพุทธเจ้าสานิผู้นี้เป็นศีรษะต่อไปนั่น เป็นของง่ายบ่บาดนี่พวกเจ้าเทียบเอาถ้าบ่ใส่ใจคำนวณบ่ใส่ใจพิจารณาโดยแยบคายอีหลีบ่ได้รู้อีหลีได้ธรรมะนี่มันธรรมดาเด้ บ่ใส่ใจพิจารณาหาเหตุหาผลในเจ้าของเองกับชีวิตจริงของเจ้าของเองให้มันมีความเห็นถูกต้องกับธรรมตรงโดยธรรมดีมันบ่แม่นเรื่องง่าย นั่นแหละโทษ ขนาดถ้าไปหาเว้าพื้นคนปุถุชนธรรมดาเขาบ่ มีธรรมะทำหยังมีแต่ธรรมะนี่ลองเบิ่งแหม่ก็ยังมีโทษแค่กับของขนาดนั้น กล้าเอาไปเว้าว่าละบาด นั่นน่ะโทษเห็นบ่ เว้าว่าใดเขาสิไหมปากเห็นบ่ล่ะบ่เห็น กูเบิ่งในหันในนี่ซื่อๆก็ยังเอาออกมาพากันว่า มันก็ยังมีโทษสิไปว่าอีหยังกับ โทษนี่เป็นโทษของเรื่องลึกลับโทษของกรรม ว่ามันธรรมดาโทษของกรรม ขวางปัญญาเจ้าของเอง การตำหนิ พระอริยะเจ้า คือเคยเทียบให้ฟังอยู่แล้ว ตำหนิพระอรหันต์เนี่ยบ่ต่ำกว่า10พระพุทธเจ้า หมายถึงอยู่ในนรก ตำหนิพระอนาคามีบ่ต่ำกว่า9พระพุทธเจ้า อาจจะอยู่ในกลางคือจักได้ก็บ่หลุดเก้าเนี่ย ลดหย่อนกันลงมาตี มาใส่พระสกิทาคามีก็7พระพุทธเจ้า มาตำหนิพระโสดาบันก็5พระพุทธเจ้า ตำหนิพระ โพธิสัตว์ บ่ต่ำกว่า500พระพุทธเจ้าลองเบิ่งแม่เจ้าว่าของง่ายบ่ ยิ่งไปตำหนิพระพุทธเจ้าบาดนี้เอา เบิ่งเทวทัตโลดทั้งคือหยังแน่ โกกาลิกะหมื่นพระพุทธเจ้า ว่า คำว่าหมื่นพระพุทธเจ้านี่พากันเข้าใจบ่ว่าอยู่ในนรก อยู่ในนรกพุ่นเด้ เพราะท่านได้คิดว่าสิเป็นคนง่ายๆได้อันว่าสิขึ้นมาเลยบ่แม่นได้ มันต้องสอบ ค่อยๆเคลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นขึ้นมาขึ้นมา จากนรกเท่าใดหลุมเนี่ยนับบ่ได้สิบอกให้เพิ่นบอกไว้แต่ว่า8หลุมนั่นมัน และแยกย่อยในบริวารบริวารทั้งหลายนี่อุ้ยธรรมดาบ่ นั่นแหละคิดเบิ่งคิดเบิ่งเอา ฉะนั้นจึงบ่สมควรเลยก็เรื่องของเขากับการตำหนิต่างๆมีแต่นำความเดือดร้อนมาให้เจ้าของ เป็นโทษ เป็นโทษ ถ้าเขาบ่ดีก็หลีกหนีออกไปเท่านั้นแต่ สิไปนำมาใส่ใจไว้ปิดบังปัญญาของเจ้าของเฮ็ดหยัง หลายๆคนส่วนมากก็เป็นจังซั่นละว่า เชื่อเบิดอันใดที่ลอยลมมากก็ดี เชื่อเพราะว่าหูทั้งนั้นแหละ สำหรับพระพุทธเจ้าเพิ่นแนะไว้แล้วขนาดตาเห็นก็ยังบ่ให้เชื่อ คือคนกำลังเห็นหยังป๊อกๆอยู่นี่ ไปตำหนิเขาปั๊บ แล้วก็เข้าใจว่าเขาสิจังซั่นจังซี่โดยบ่ได้เข้าใจว่าเขาสิเฮ็ดไปอีกแบบนึงเพิ่นว่าบ่ให้เชื่อโดยตาเห็น บ่ให้เชื่อโดยตาเห็น เทียบเป็นบ่บุแล้ว เทียบเป็นบ่
บ่ครับ
<laughs> จังซั่นแหละ พยายามที่ รักษาตาหูจมูกลิ้นกายเจ้าของดีกว่า รักษาตาเป็นจังได รักษาตาคือว่าไปเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้บ่ดีเด้ หรือว่า อย่าไปหาเว้าหาว่าหาตำหนิหรือพนธนากับเขา หูก็คือกันรักษาหู เวลาเขาเว้านินทานั่นนี่กันมาจะเอาไปเว้าสืบต่อ ตาหูจมูก ได้กินนั่นกินนี่ก็จะเอาไปเว้าพนธนา นั่นแหละลิ้นกายรักษาลิ้น กายพวกนี้ให้รักษาไว้ แต่เฮานั่น บุญก็เกิดน้ำตาบาปก็เกิดน้ำตาบุญเกิดน้ำตาเป็นจังได สมมุติว่าเฮาไปเห็นดอกบัวดอกไม้สวยงามโอ้กูอยากเอาไปไหว้พระเด้นี่เป็นบุญแล้วสงบแล้ว บุญเกิดน้ำตาเห็นเขาใส่บาตรอุ้ยสาธุเด้อนั่นก็เป็นบุญแล้วเห็นบ่ บุญเกิดน้ำหูเป็นจังได ยินเสียงเพิ่นสวดมนต์ไหว้พระอุ้ยสาธุในใจเฮาเป็นบุญแล้ว ยินเพิ่นแสดงธรรมหม่องหันหม่องนี้เนี่ยสาธุน่ะเป็นบุญแล้วเท่านี้บุญเกิดน้ำตาหูจมูกลิ้นกายใจเฮานั่นเอง บุญเกิดน้ำลิ้นเป็นจังไดเอา ถ้าเฮาได้กินของแซ่บๆโอ้ยอยากให้พ่อให้แม่กูกินเด้คิดฮอดแห้ง เนี่ยเป็นบุญแล้ว หรือว่าอยากแบ่งปันให้ผู้นั้นผู้นี้ได้กินเป็นบุญแล้วบ่ได้ตั้งแต่ว่าสิมาถวายพระเด้ เป็นบุญอันนี้ เป็นจาคานุสติกรรมฐานผู้น่ะนี่ธรรมดาบ่ นี่แหละบุญเกิดจากตาจากหูจากจมูก จมูกมันเป็นจั่งใด บุญเกิดจากหูดังเฮานี่ ได้กลิ่นดอกไม้ของหอมก็อยากเอาไปลูบไล้ ถวาย พระพุทธปฏิมากรจังซี่นะโอ้ยเอาน้ำหอมไปสิดใส่พระที่ จังซี่หรือว่าแนวหอมๆหรือว่าแนวใส่ดีๆที่มันมีกลิ่นหอมดอกไม้มะลิเอาไปลอยน้ำให้พ่อให้แม่กิน คือสิแซ่บคือสิเย็นดีเนาะนี่ก็เป็นบุญแล้ว นั่นแหละจึงว่าบุญกับบาปเกิดขึ้นอยู่ในอายตนะนี่แหละ คำว่าอายตนะน่ะก็แปลว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละ อายตนะภายนอกอายตนะภายในเป็นไดล่ะ ภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายของเฮาเองนะ การได้ยินการได้ฟังการเห็นต่างๆก็เอิ้นภายนอก <coughs> ตาก็มีหน้าที่จำภาพ จำสี บ่ต้องอธิบายไปดอก พวกได้อัน รูปองค์ปฐมแล้วอยู่หันละรักษาไว้ตายมันได้ไปหันเลย เด้อ บ่ต้องไปรู้อิหยังมันมากมายดอกรู้แต่ว่ากูตายมันได้กูไปหม่องนี้ละเนี่ยตายหม่องอ่องร้องอ่องร้องอยู่ในตาในหูในเฮานี่ บ่ต้องไปรู้หยังมากนี่ล่ะพวกไปนิพพานง่ายไปแบบนี้ ที่เขาเจ้าบรรลุธรรมเร็วเพราะว่าเขาเจ้าเชื่อปั๊บแล้วทำความเห็นตรงแล้วจับอันนี้โลดนะ พวกบรรลุธรรมช้า คอยปรุงแต่งอยู่หั่นแหละเทียบพุ่นเทียบพี่เอาไปมาเลยบรรลุอิหยังซ้ำหลูลงทางล่างพุ่น เข้าใจว่าระยะตี <laughs> มีจักมือว่าเจ้าว่าถือด่าง <laughs> นั่นแหละเป็นสั้นให้สังเกตใจเจ้าของอย่าไปสังเกตผู้อื่นใจก็คือความคิดนั่นแหละ โอ้ยจังสั่นจังสี่เป็นจะสั่ง เขาหักเขาจังใส่ตัวจักบ่ล่ะ <laughs> ให้ทำงานด้วยความสนุกสนานแม้ เฮ็ดเป็นความสนุกสนานไปมันก็แล้วแต่ อันนี้มันบ่ถือใจแหละเฮ้ยจมไปนำทางแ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 งไปเฮ้ย <laughs> เฮ็ดให้มันม่วนไหม <laughs> นั่นแหละให้ สังเกตเจ้าของอย่าไปสังเกตผู้อื่นบ่ได้หยังได้แต่โทษ ยิ่งการตำหนิเนี่ยนะมีโทษเป็นลำดับลำดับเด้อ มันชินเด้บัดนี้ จากคนที่เคยคลุกคลีกันในบ้านก็ตำหนิเว้าพื้นกันนั่นแหละคนที่บ่เคยถืกนินทาก็บ่มีในโลก คนที่บ่เคยนินทาคนก็บ่มีในโลกคือกันเอ้าพวกเจ้าพิจารณาตามจริงดูแม่นบ่ เรื่องแต่ของหันเว้าพื้นคนเก่งๆกันเนาะ แล้วผู้อื่นคิดว่าสิเว้าพื้นเจ้าของอยู่บ่ แน่ก็จังซั่นแล้ว <laughs> จริงหรือบ่จริงนี่แหละสัจธรรมก็เลย คนบ่ถูกนินทาบ่มีในโลก บัดนี้คนบ่เคยนินทาคนก็บ่มีในโลกอีก ก็เอาเจ้าของล่ะเป็นเครื่องวัดนะ โอ้ แม่นเด้เนาะ ซั่น กูหังโตดีก็ว่า <laughs> แม่นว่าล่ะ สุมหัวกันเข้าในพี่น้องกันนั่นแหละ เฮ้ย เมามันขนาด อีห่านั่นก็หังคัก <laughs> แจกแจงหมู่ได้เอามาแจกหมู่แม่นบ่ ด่ามันตะเว็นล่ะ <laughs> มันถืกก่อนหมู่ละ จั่งซั่นแหละ เอา ส่ำนั้นละ เมือ
ยายเย็นเพิ่นโมทนาบุญ เป็นค่าอาหารมื้อบุญผ้าป่ากับ 500 บาทครับผม
สาธุ เอามาเอาอันไปให้เพิ่นนะ เอาไปล้างหน้าล้างตา
ค่ะ
ล้างตา
ค่ะ
เวลา